อยากกินเนื้อหมาวะ
ใจเย็นคุณหมาผม
เฮ้ยไม่ได้นะหมาเรา
อะไรวะ
ฮะฮะ
ไม่ได้นะหมาเรา
เฮ้ยหมาน่ากินกว่าเยอะคุณเชื่อผม
อ่ะคุณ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 รับสิคุณคุณ
ฮะ
รับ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 
ละ
เร็ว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 
ไม่รับอะไรอ่ะอ๋อ
เอ้าไม่อ๋อ
เฮ้ย วิ่งเลย ไม่ไปไหนก่อน ไปไหนก่อน
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเขาตามมาว่ะ
หมากูเฮ้ยหมากูหมากู
<laughs>
อุ้ย
กด
หมากู
ลงกด เฮ้ยก็วิ่งเลย
หมากู
<laughs> ทำไมกูโดนเขาไล่แทนวะกดมั่วเลย เอาค้างเลยเอา เอา เอา
เอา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 
ไม่ไม่ได้นะคะอย่ากินหมาเรานะคะ
เออเออหายไปไหนละ เอา
คนนั้นไม่น่า
รู้ไหมว่าตอนที่เราวิ่งไล่ตามหลังคุณหมาเขา
<laughs>
เขาพูดว่าแล้วกลัวแล้วกลัว
ไอ้เหี้ยโดนทอดทิ้งโคตรน่าสงสาร
กี่โมงแล้วเนี่ยจะไปนอนละ
ไปนอนซะ
โอเค
หมาคุณอะอยู่กับเรามานี่มา
ลงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มานี่
<laughs> กูวิ่งเลย
คุณคุณก็ตามผมเลยดีเลย
อะไร อ่าตามอ่ะตาม
เอาแล้วแล้วแล้วเหลือกันอยู่สองคนน่ะนะ
อ๋อ
ปวดมือว่ะคุณ
หมดละ
ไม่ไหวแล้ว ปวดมือ
พักซะคุณ พักซะ
อุ้ยไม่ไหวแล้วคุณ
พักพักซะพักซะเออใจเย็นใจเย็นพัก
คุณคุณสลับสลับสลับคุณ
สลับคือยังไงให้ผมอุ้มให้ผมอุ้มเหรอ
ถูกถูกถูก
อ่ะแล้ว
โอเค
อ่ะให้ผมไปไหน
ไปไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลยไปนึงขอพักมือก่อนไม่ไหวละ